ค่ะ เรียนเชิญคุณผู้ชมนะคะ ไปเที่ยวกันบ้างดีกว่านะคะ เพราะว่า
ที่ไหนดีฮะ
ช่วงนี้เนี่ยนะคะก็ใกล้เข้าสู่ช่วงของวันหยุดยาว เดี๋ยวก็จะเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วรู้สึกว่าจะหยุดยาวเหมือนกันนะคะ
ครับ
มีงานดีๆมาแนะนำกันนะคะสำหรับงานเดิมเลย งานกาแฟเบเกอรี่ไอศครีมแฟรนไชส์ท่องเที่ยว แล้วก็จักรยาน five in one นะคะ มีงานท่องเที่ยวด้วยนะคะ ก็จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ที่แผกเมืองทองฮอสามฮอสี่นะคะ จะมีการจัดทั้งหมดเนี่ยห้างานแสดงใหญ่เลยคุณโมไนคือไปแล้วเนี่ย
อืม
อยู่ได้ทั้งวันเลยนะนะคะไม่ว่าคุณจะไปช้อปปิ้งแพ็กเกจท่องเที่ยว คุณจะไปดูจักรยานเพื่อที่จะเอาไปปั่นขึ้นเขานะคะ แล้วก็ไปซื้อ ไอศครีมทานเบเกอรี่ทาน แล้วมองหาโอกาสทางธุรกิจผ่านระบบแฟรนไชส์ด้วยนะคะ ก็แนะนำค่ะ เพราะว่าทางบริษัทกวินอินเตอร์เทรดจำกัดเนี่ยผู้จัดงานแสดง Five in One เนี่ยเขาบอกเลยนะคะว่าในงานนี้เนี่ยจะพิเศษกว่าทุกๆปีนะคะ มีกิจกรรมมากมายที่เตรียมเอาไว้มีเวิร์กช็อปด้วยนะคะ ให้เรียนทำอาหารฟรีก็มีนะคะ แล้วก็จะมีการประมูลแพ็กเกจท่องเที่ยว
อืม
อย่างเช่นอาจจะคัดเลือกแพ็กเกจท่องเที่ยวดีๆมา แล้วก็ประมูลกันเริ่มต้นราคาต่ำๆเลยมีทุกวันนะคะ จัดขึ้นที่ Impact เมืองทอง สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็ขอเรียนเชิญวันพรุ่งนี้แล้ววันวาเลนไทน์พอดีเลย
ใช่ฮะจะได้พาคู่รักไปดูด้วยว่าเอ๊ะเธออยากจะไปเที่ยวไหนกันเนาะก็นี่แหละไปดูแพ็กเกจดีๆภายในงานได้
ค่ะ อืม
แล้วก็เริ่มต้นทำธุรกิจกันด้วยนะครับช่วงนี้คุณผู้ชมครับจะพาไปดูแผนในการบุกต่างประเทศของทางเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กกันหน่อยนะฮะพูดถึงเจ้านี้ก็คือรายใหญ่สุดของภาพยนตร์โรงหนังในบ้านเราแล้วแต่ว่าประเทศไทยยังใหญ่ไม่พอสำหรับเขาครับตอนนี้เขากำลังจะไปบุกตลาดกัมพูชาด้วยการไปเปิดโรงภาพยนตร์ห้าดาวแห่งแรกในกัมพูชาและไปร่วมทุนกับทางด้านของอีออนด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
ธุรกิจจะน่าสนใจขนาดไหนและเขาเล็งเห็นอะไรในกัมพูชาลองฟังเสียงสัมภาษณ์พิเศษนะครับที่คุณฐานิตาบุญล่าได้มีโอกาสไปพูดคุยกับคุณวิชาพูลวรลักษณ์มาฝากกันครับ
เป็นครั้งแรกที่ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เนี่ยจะไปที่ประเทศกัมพูชาแล้วกันนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่ผมตื่นเต้นมาก เพราะว่า ผมไปที่กัมพูชามาแล้วก็เห็น site นี้นะครับว่าอีออนกำลังทำ mall อยู่ เราก็เลยติดต่อทางอีออนมอลล์ไป เป็นโครงการที่ถือว่าทันสมัยที่สุด แล้วก็ใหญ่ที่สุดในในกัมพูชาเลยนะครับบนทำเลที่ผมดีที่สุดนะครับเป็นที่เราเรียกว่าเป็นราชประสงค์กัมพูชา ก็คือว่าเป็นทำเลที่เป็นเอ่อเรียกว่าเหมือนราชประสงค์บ้านเราคือมีคนมีคนเรียกอะไรกำลังซื้อสูงอยู่นะครับมีโรงแรมดีๆอยู่มาก เป็นโครงการที่ติดแม่น้ำฝั่งหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็ติดเมืองนะครับ เราก็มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะสำหรับทำโครงการนี้เพราะโครงการนี้มีถึงขนาดถึงแสนตารางเมตร มีร้านค้ากว่า สองร้อย ร้านค้านะครับ เราก็ได้มา หกพัน ตารางเมตร เราก็จะเอามาทำโรงภาพยนตร์ เจ็ด โรงบวกกับโบว์ลิ่งอยู่ที่ สิบสี่ เลน ก็ถือเป็นอะไรที่เรา เรียกอะไรตื่นเต้นนะครับแล้วก็อยากจะทำให้ดีที่ประเทศนี้นะครับ
ค่ะ ตรงนี้เราใช้เงินลงทุนไปเท่าไหร่คะ
โครงการนี้ก็น่าจะใช้เงินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ล้านนะครับแต่เราคงไม่ได้ลงคนเดียวนะครับเราคงจะหาพันธมิตรที่เป็นก็เรียกอะไรเป็นคนที่มีประสบการณ์ทำโรงหนังอยู่ที่นู่นมาช่วยกับเราทำนะครับ
ตรงนี้ตั้งเป้าว่าจะคุ้มทุนสักประมาณกี่ปี
โดยปกติโรงหนังนี่ก็จะอยู่ในเรนจ์ประมาณสัก สี่ถึงห้า ปีนะครับในการคืนทุนนะครับแต่ผมเชื่อว่าสำหรับที่พนมเปญเนี่ยน่าสนใจเพราะว่าคนที่นู่นเนี่ยผมคิดว่าเขามีไลฟ์สไตล์ของการดูหนังนะครับเพราะว่าโรงหนังที่นู่นคนเยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญคนที่นู่นเนี่ยหนุ่มสาวเยอะมากนะครับ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนหนุ่มที่นู่นเนี่ย population เนี่ย มีอายุมากกว่า ยี่สิบห้า ต่ำกว่า ยี่สิบห้า คือหมายถึงว่าคนหนุ่มสาวที่นู่นเนี่ยเยอะกว่าคนที่สูงวัยเยอะมากนะครับ
อืมอันตรงนี้เป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของเราด้วยใช่ไหมคะค่ะ
แน่นอนเลยครับเพราะว่าถ้าใครเคยไปพนมเปญจะเห็นว่าคนเด็กๆเนี่ยและคนวัยรุ่นเนี่ยเยอะมากครับ
อืม
เยอะกว่าบ้านเรา
ค่ะ ตรงนี้นะคะปีหน้าเราตั้งเป้าเติบโตไว้ที่เท่าไหร่อะ
ในปีหนึ่งหนึ่งสามใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ปีหนึ่งสามนี่เรามีเป็นปีที่เราคงจะงานเยอะมากในกลุ่มเมเจอร์นะครับเพราะว่าเรามีโรงที่ต้องขยายกว่าร้อยโรง
อืม
โดยปกติเมเจอร์จะขยายลงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ โรง
อืม
แต่ปีนี้ต้องถือว่า ขยายมากกว่าทุกครั้งตั้งแต่เคยทำมาเลยตั้งแต่จัดตั้งบริษัทมาปีนี้ปีเดียวหนึ่งร้อยโรงจากสี่ร้อยโรงเป็นห้าร้อยโรงภายในหนึ่งปีก็ถือว่าเป็นปีที่มีงานเยอะนะครับและโรงหนังส่วนใหญ่เราจะไปโตในต่างจังหวัดค่อนข้างเยอะนะครับมีโครงการร่วมกับศูนย์การค้าอย่างที่เซ็นทรัลหาดใหญ่
อืม
เซ็นทรัลเชียงใหม่แล้วก็เซ็นทรัลอุบลเป็นต้นอย่างนี้นะครับมีโครงการร่วมกับทางโรบินสันร่วมกับโลตัสบิ๊กซีเป็นต้นมันก็เป็นปีที่เราน่าจะมีการเติบโตไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะตรงนี้มองปัจจัยหลักอะไรคะที่หนุนให้เราแบบมีการเพิ่ม เร็วขนาดเนี้ย
เราอยากเห็นโรงหนังเมเจอร์โตเร็วกว่านี้อีกนะครับแต่สาเหตุที่จะไปโตได้เนี่ยก็ต้องไปกับศูนย์การค้าเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นเป็นจังหวะมากกว่านะครับผมว่าวันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอัตราการเติบโตหรือส่วนที่เจริญเติบโตเร็วที่สุดก็จะเป็นต่างจังหวัด นะครับเพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ยกำลังซื้อดีขึ้นมากนะครับคนมีไลฟ์สไตล์เปลี่ยนขึ้นไปมากจะไปจะสังเกตว่าแม้กระทั่ง
อืม
โครงการจัดสรรหรืออสังหาเนี่ยก็ไปต่างจังหวัดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็มองไปที่ต่างจังหวัดเป็นหลักพูดอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เมเจอร์ก็ถือว่าโชคดีพอศูนย์การค้าไปเราก็ได้มีโอกาสไปนะครับ
ขอย้อนกลับไปที่ทางกัมพูชาค่ะ
ครับ
ว่าราคาตั๋วนี้เราจะขายประมาณเท่าไหร่คะเป็นเงินบาทไทย
ปัจจุบันเฉลี่ยของเขาอยู่ที่ประมาณ ร้อยถึงร้อยสิบ บาทนะครับบ้านเราอยู่ที่ประมาณสัก ร้อยสี่สิบถึงร้อยห้าสิบ บาทถ้าเราเปิดนะปี หนึ่งสี่นะครับปีเดือนมิถุนายนเนี่ยผมคิดว่าเฉลี่ยตั๋วหนังน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก ร้อยสิบถึงร้อยยี่สิบ น่าจะมากกว่าตอนนี้นะครับ
ค่ะ ทีนี้เราขอถามถึงเรื่องกฎหมายค่ะในการลงทุนที่บ้านเขาอะค่ะ
ครับ
ตรงนี้มีมีการติดขัดอะไรไหมคะ
ประเทศกัมพูชาเนี่ยผมคิดว่าเขา welcome นะครับที่เรียกว่าเป็น foreign investor คือคนลงทุนจากต่างประเทศมาก
อืม
เท่าที่ผมศึกษากฎหมายเนี่ย เหมือนบ้านเรา คือ welcome นะครับจะเอาเงินเข้าเงินออก หรือจะเป็นการลงทุนจะลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่นู่นเนี่ยเขา welcome หมดเลยดังนั้นผมคิดว่าประเทศกัมพูชาค่อนข้างจะอยากได้คนต่างประเทศไปลงทุนมากๆขึ้นนั่นคือเหตุที่อีออนถึงไปลงเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี partner เลยนะครับแล้วก็คงจะมีร้านค้าที่ตามไปกับกลุ่มอีออนเนี่ยอย่างมากด้วยทั้งญี่ปุ่นทั้งในมาเลเซียหรือแม้กระทั่งอย่างร้านค้าในไทยอย่างที่วันนี้มาแถลงข่าว Black Canyon เอส เอ็น พี แต่ผมคิดว่าคงจะมีร้านค้าอีกเยอะของเมืองไทยเพราะว่าวันนี้ต้องต้องเรียนว่าคนไทยเนี่ยแข็งแรง แล้วก็เรามี Product ที่ดีๆเยอะมีแบรนด์ที่ดีๆเยอะเพราะฉะนั้นผมว่าน่าจะเป็นโอกาสของคนไทยที่จะไปแล้วก็ถ้าจะไปก็ต้องไปตอนนี้แหละครับก่อนที่จะก่อนที่จะสายเกินไปเพราะว่าการหาพื้นที่มอลล์ขนาดนี้ทันสมัยอย่างนี้ใหญ่ขนาดนี้คงไม่ใช่ง่ายๆครับ
อืมค่ะทีนี้เรามีแผนอะไรที่นอกเหนือจากนี้อีกไหมคะในต่างประเทศอะค่ะเราเล็งประเทศไหนไว้เพิ่ม
ก็อยากจะไปประเทศที่ ติดกับบ้านเรานะครับก็ทั้งพม่าทั้งเวียดนามหรือที่ลาวเนี่ยเราก็อยากไปผมเชื่อว่าไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงคนไทย และเมเจอร์เองก็เคยจริงๆเราก็มีลงทุนอยู่แล้วหลายปีอยู่นะครับที่อินเดียเพราะฉะนั้นก็ ก็เป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติของธุรกิจมั้งครับคือพอเราทำโรงหนังมาถึงจุดหนึ่งคนก็เห็นโรงหนังเราว่าคุณภาพเป็นยังไง
อืม
ก็มีคนมาชวนเราอยากให้เราไปลงทุนประเทศเพื่อนบ้านอยากให้ไปลงทุนใน mall ของเขาเพราะฉะนั้นก็ก็เป็นธรรมชาติที่เมื่อเราโตถึงจุดหนึ่งก็จะมีคนชวนเราไปลงทุนนะครับ
อืมถามถึงอีกห้าปีข้างหน้าค่ะเราคาดว่าสัดส่วนของรายได้จากต่างประเทศอะค่ะจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่อะคะจากปัจจุบัน
จริงๆเมืองไทยก็ยังมีโอกาสในการเติบโตเยอะนะครับ
อืม
ในกลุ่มเมเจอร์ตอนนี้ถ้าสิ้นปีนี้มีโรงหนังห้าร้อยถามว่าเมเจอร์จะทำโรงหนังได้ถึงเท่าไหร่เราเชื่อว่าแปดร้อยถึงพันโรงเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับในเกาหลีเนี่ยมีโรงหนังมากกว่า สองพัน โรงประชากรเขามีห้าสิบห้าล้านคนนะครับบ้านเรามีหกสิบห้าล้านคน ปัจจุบันเมเจอร์อยู่ที่ประมาณยี่สิบหกจังหวัดของเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศไทย
ขยาย
เรายังมีหลายจังหวัดเลยครับที่ยังไม่มีเมเจอร์นะครับเราไปมาเขาก็อยากได้เมเจอร์และจริงๆในจังหวัดใหญ่ๆหลายๆจังหวัดก็ทำโรงหนังเมเจอร์ได้มากกว่าหนึ่งที่อย่างเช่นที่เชียงใหม่เป็นต้น ที่พิษณุโลกก็มีโรงหนังเมเจอร์สองที่นะครับปีนี้เราก็จะมีนครสวรรค์สองที่เพราะฉะนั้นผมว่าก็นี่ก็เป็นโอกาสเพราะฉะนั้นเมืองไทยมีโรงหนัง สองพัน โรงแบบเกาหลีก็ไม่ใช่เรื่องที่ที่เยอะเกินไปที่สำคัญคือผมคิดว่าเมื่อโรงหนังเยอะขึ้นเนี่ยหนังไทยก็จะมีโอกาสทำเงินมากขึ้นหนังไทยวันนี้ก็ไม่ใช่ฉาย รายได้ดีแค่เมืองไทยนะครับ ในมาเลเซียอินโดนีเซียนะครับในในเวียดนามเขาเขาอยากได้หนังไทยวันนี้มีหนังไทยที่ co-production กับเมืองจีนนะครับเพราะฉะนั้นก็ผมคิดว่า รัฐบาลเองน่าจะให้ความสำคัญตรงนี้นะครับ เพราะว่าโอกาสเปิดแล้วนะครับโรงในเอเชียไม่ใช่เฉพาะแค่เมืองไทยมีการขยายงานแบบแบบก้าวกระโดดนะครับมาเลเซียปีนี้ก็มีมากกว่า สองร้อย โรงที่จะเกิดขึ้น ในอินโดก็มีโรงหนังมากขึ้น เพราะฉะนั้นโรงมากขึ้นเขาก็ต้องการหนังทีนี้หนังฮอลลีวูดอย่างเดียวก็ไม่พอ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าจะเป็นหนัง local ของเขาเนี่ยเขาสู้บ้านเราไม่ได้นะครับผมว่า จะเห็นว่าปีที่แล้วหนังที่ทำเงินมากที่สุดในเมืองจีนคือ Lost in Thailand ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้ถ้ามีคนทำหนังเนี่ยแล้วให้คนมาเที่ยวเมืองไทยเยอะๆแบบนี้ได้เนี่ย คงไม่มีอะไรดีเท่ากับนี้นะจะโปรโมทการท่องเที่ยวบ้านเราวันนี้ อันหนึ่งที่น่าจะทำคือการทำหนัง
อืม
นะครับซึ่งสามารถเห็นชัดเลยว่ามาเมืองไทยคนจีนมาเชียงใหม่เนี่ยปีที่แล้วหลายแสนคนนะครับ
นักท่องเที่ยวจีนเพิ่มขึ้นเยอะเลย
นะครับ ขึ้นเยอะมากก็เมืองไทยไปทำหนังที่เกาหลีกวนบุนโฮจำได้ไหมฮะใช่ไหมฮะคนไทยก็ไปเที่ยวเกาหลีเยอะเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาเงินเข้าประเทศ ยุทธศาสตร์อันหนึ่งก็คือการทำหนังเพราะว่ามันเข้าถึงคนได้ง่ายเมืองคิดง่ายๆนะครับเมืองจีนมีโรงหนัง หนึ่งหมื่นสามพัน โรงถ้ามีหนังที่เป็น co-production แล้วโปรโมทการท่องเที่ยวบ้านเราแบบแบบ indirect แบบอ้อมๆนะครับ ผมว่าเมืองไทยก็จะมีคนมาเที่ยวเยอะขึ้นนะครับ
ในขณะที่วงการโทรทัศน์บ้านเรากำลังเดินเข้าสู่ทีวีดิจิตอลเนี่ยนะครับ ในส่วนของโรงหนังเองก็จะเดินเข้าสู่โรงหนังดิจิตอลเหมือนกันนะฮะประเภทแผ่นฟิล์มม้วนฟิล์มเนี่ยอีกหน่อยในอนาคตจะไม่ได้เห็นแล้วนะ
ค่ะ อืมแล้วก็จะมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
อืม
นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดในแวดวงเศรษฐกิจในบ้านเรานะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วคุณมนายเย็นบุตรดิฉันธนวรรณ ปตโชติและทีมงานลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ